ลืมไปไม่มีน้ำ
These plants and trees can be gathered to obtain familiar petals and glowing wood, which are the basis of various recipes.
มาแล้ว จ๋าจ้องจะเล่น
There are also ancient ruins. At the date of recording, we do not yet know what these once were.
ฮะอะไรโต
อืม มาละอ้าวหายไปไหนละ
มันไม่ได้คำสั่งมันก็เลยไปเรื่อย
ปากกอนจะให้คำสั่งอ้าวหยุดดื้อได้แล้ว
ใส่ mod Carry On มาหรือเปล่า
ใส่มา
โอเค
แล้วจะให้คำสั่งมันยังไงอ่ะ
ต้องมีอุปกรณ์อ่ะ ต้องมีอุปกรณ์
อ่าแต่ว่าต้องทำอย่างนี้เหรอเนี่ย
อืมแต่มันก็ช่วย
ไม่น่ารีบเลย
ช่วยเราตีได้อยู่นะ แต่ฐานของโตจะอยู่ประมาณนี้ใช่ไหม
ไม่อีกไก่
อีกไกล โอเค
วันนี้ดวงมาแฮะ
ขุดได้
ทิ้งทิ้งปั๊บปั๊บอ่ะเอ๊ะ
ตัวของโต้มันจะมีแว่นนะ ดูตรงตามัน
ตัวพิเศษเหรอหรือว่ามันแค่ skin เฉย
มันก็แค่เป็นเหมือนบอกว่านี่มีเจ้าของแล้ว
อ๋อทะเลแห่งนี้ช่างกว้างใหญ่ไพศาลเหลือเกิน
เรืออยู่ข้างล่างเหรอ นั่นเรือหรือเปล่า
เรือ
นั่นมันทราย
ไหนอะ ไม่ใช่เดี๋ยว
ก็แค่
หรือว่ากดออกแบบไปก่อน
ก็แค่ตาฝาด แต่เจ้าไปไอ้รอยก้อนหินนั่นดูแปลกๆอะ ด้านขวาโตอะ
ว้าว
รอยก้อนหิน
ไม่มีอะไรหรอกแค่เลสิ
<laughs>
สื่อได้ใช้ไหม
น่าจะไม่นะ ไม่มี mending ละ ดูก่อนไหมว่าปัจจุบันสร้างคำสั่งอะไรได้บ้าง
วันเหรอดูยังไงนะ
เลื่อนลงหน่อยเออนั่นแหละคำสั่ง
เดี๋ยวนะ
ไม่กระดาษข้างบน อันนั้นก็ข้างบนเกินนั่นคืออาคลาส
อ๋อ เห็ด
อันนั้นแหละคำสั่ง
จะเป็นของ ใช่ น่าใช่แหละ
ต้นมี่
น่าจะเป็นของ ที่ดี ต้นมีไม่น่าจะมีแค่ต้นนะ น่าจะมีตัวของมันด้วยนะ
อืม <laughs>
เป็นไบโอมอะไรวะเนี่ย โอมน่าเกลียด
จากที่ดูมาดูเหมือนว่าไอ้แร่เราสามารถไปบุกฐานพวกมันได้เพื่อขโมย
เรามาถูกทางแล้ว แต่แรกเราสนใจไม้มากกว่า
อะไรจะสร้างอุปกรณ์ของพวกมันแล้วเหรอ อ๋อจำได้อยู่นะที่เขาเขาบอกประมาณว่าไอ้ต้นนี้เขาโตยาก
เอา
แล้วก็ sapling drop สองแบบด้วยคือ sapling oak กับ sapling ของมัน หล่นหายไปไหนแล้ว
เดี๋ยว
ออม
โอ้ อืมมีต้นอีกต้นหนึ่งด้วย
The first step to success.
เดี๋ยวดายน่าจะลงมอดกระเป๋ามานะ ผิดอย่างยิ่ง
คิดผิดอย่างยิ่งอย่างแท้จริง แต่ก็กะไว้แล้วแหละว่าสภาพจะเป็นทำนองนี้
เดี๋ยวเอาไปลง ไป จ้า
ต้นไม้ไม่มีเมล็ดให้นะ แต่สำหรับ sapling มันนะมีให้ อยู่แล้ว ไปอยู่ที่นั่นกัน
โอ้มาพร้อมกับเสียงเพลงประกอบ เอรันโกเลมด้วย
ไหนๆก็มีที่ปลอดภัยแล้วโต้คิดว่าจะลองอยู่ตอนกลางคืนไหมเผื่อมันจะเกิดตอนกลางคืน
อ๋อ โอเคลุยกันต่อพูดมีเหตุผล
ไม่ใช่เดินไปแต่ละที่ <laughs> ประมาณนั้น แต่พื้นที่โล่งๆก็โอเคอยู่
ตรงนี้เหมาะสำหรับการสร้างถิ่นฐานมาก อืม มันดูมีอะไรแน่ อืม อืมอืมอืม
อะไรอะ อยู่ข้างใต้ อยู่ใต้ดิน ชื่อยาวมาก และนั่นก็คือ โอเค ยังไงก็น่าจะเป็นฐานมันหรือไม่ก็ลานบอสอะไรสักอย่าง รู้แล้ววาง waystone ไปเลย แมะ แล้วก็ชื่อ S S โอเค
จะดูเกิด เกิดได้ลำบากมาก อื้อหือ
ตรงก็ขุดซะถูกเลยนะ ไม่ขุดก้อนหิน แต่ไปขุดไอ้ก้อนหินอีกที่เป็นสมบูรณ์แบบ โอ้โหบอส
อื้อหือ
ชัดเจน น่าจะตัวนี้แหละ
ว้าว
ไม่ใช่ นี่มันเองเนี่ย แต่ก็ดีเหมือนกันนะ
ดีเหรอ
เอ่อ อุปกรณ์มันไม่มีวันพังอ่ะ ต้องตีตอนที่ขวานมันติดพื้น โอเค แล้วก็น้ำทำให้สู้ลำบากด้วย บอสตัวนี้
แล้วมันเกิดแล้ว
เอาแค่ศพ
แน่นอน
เพราะถ้าจะสู้จะต้องเอาน้ำออก แล้วก็ต้องระวังให้ดีๆ สองข้อ
งั้นทิ้งไว้สตรงไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวไหม อ่าเอ้ย
โต้ เอ่อ ดูไอ้ตรงที่มัน ไอ้เนี่ย เป็นบล็อกที่มีคำว่ามีดดูหน่อย ว่ามันสร้างยังไง
เอ๊ะไหนอะ
บล็อกที่มีคำว่ามี เอ็ม ไอ ก็มีอยู่ตัวเดียว บล็อกเดียว บล็อกนะ
บิลเดอร์ นี่เหรอ
ไม่ อันนั้นพวกมันจะเป็นตัวสร้างแล้วก็เพื่อมาหาเราอะ
ไม่ค่อยหาแล้วกัน เดินทางไปต่อ บอกได้ว่าจะเฮ้ย อืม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 
วิเลเจอร์
ไม่ใช่ไม่ใช่ข้างหน้าเราต่างหาก
อ๋อ
เดี๋ยว ไปสโตนหน่อย มีเจอแกแล้ว หลายตัวด้วย อ่ะ เป็นไม่ได้ เป็นไง แก
ต้อง ปกป้องบ้านของพวกเรา งี่เง่าอ้าวนั่นไงมันดับไฟเลย <laughs> มันไม่ได้โง่นะมันดับไฟเป็น <laughs> บอกแล้วมันดับไฟเป็น
ชิตฉันเนี่ยแหละโง่
<laughs>
อืม ไม่ช่วยไหม เอา
ช่วงแรกมันยังวางบล็อกไม่เป็น
เร็วพวกเวร
แต่โต้รู้ไหมเมื่อมันวางบล็อกเป็นอ่ะมันสามารถอุดลาวาได้
ชิต
อยู่ในรูปแบบเข้าไว้ ถอยกลับโจมตี
อุ้ย
พูดอะไรของพวกมันเนี่ย มันหนีมันหนี
อ๋อ
มันหนีไปรีเจนเลือดนิดนึง ไอ้งี่เง่า แค่นิดเดียวก็ตายอยู่ดี โอ้ยฉลาดแท้ หมัดเลยเออขวาเนี่ยแหละเอาโหวิ่งไวซะด้วย เออ ก็กลับไปเก็บของสิ ไหนดูซิ drop อะไร ไม่ไม่โดนอ๋อ <laughs> อันเดียว essence อันเดียว อ๋อกลับมาแร่ essence ไปฟาร์มต้นไม้ก็ได้นะ
อืมจริงอยู่
ซึ่งเราจะสร้างกองทัพได้เรื่อยๆเลยเรามีต้นไม้ เราสั่งได้แล้วแล้วก็เหลือแค่สั่งไอ้นี่ให้มันมีหัวหน้า
แต่ฉันวาง waystone ไว้ตรงไหนวะ
โอ้โห นึกว่าอะไรวางไว้ตรงไหนนี่
no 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 ไอ้ที่นี่แรงมาก เลย ซอมบี้ถือพลั่วไม่ใช่เล่นๆอ้าว
ผิดอัน
ที่เฉย
ก็ลดเลเวลเท่าเดิมอะ
นี่มี่
spawn ตอนกลางคืน
มี่
แปลว่ามัน spawn ตอนกลางคืนสินะ
เดี๋ยวไปหยุม
แล้วมันก็ดันอยู่ตอนเช้าได้ด้วย
ไปหยุมหัวพวกมันกัน ไปหยุมหัวพวกมันกันทางนั้น อื้ออื้อหือ แมงมุมนี่แหละหยุมหัวกู พวกมี่
ชุดทอง ไม่ต่างจากไม่ต่างจากหนัง
ไม่เอา ถ้ามีเยอะกว่านี้ไม่ใช่เหรอ ในบ้านหลังนี้เหรอ
นั่นไม่ใช่บ้านนะ
ใช่ leader ของพวกแกอยู่ไหน
Damage เท่าเยอะกว่าผู้เล่นอีก
โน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 ฉันจะไม่โดนพวกแกฆ่า
เอ่อ Are you sure about that? ความเร็วมันยังไงดีพอผู้เล่นวิ่งอะ
ไอ้ leader
เจอแล้ว มาแล้ว
กระจอก เอาเอา
เลือดมันสี่สิบ
โอ้
ได้แอสเซนมาแล้ว
อ๋อ ไม่มีใครก็สังเกต
คุณต้องปากลัวนะฮะ
ก็จริงดิ เซียนอย่างฉัน
อืม
เลิก
ของมันไม่ได้ดีขนาดนั้นเลิกก็
เลิก
เลย <laughs> นี่คือ Minecraft Player นะฮะ
<laughs>
บอกแล้วของไม่ได้ดีขนาดนั้น
ทำไมใจดำอย่างนี้วะให้กูแค่นี้เองเหรอ
เออ
ในตอนนั้นมีมี่อีก
ก็ไปตบมันสิ
มี่ แน่นอน ตรงนั้นมี่มันคุ้นๆเหมือนเราตีไปแล้วนะ
ใช่ มันตีไป เราตีไปแล้ว อยู่ในบ้านเหรอ หรือข้างบน อ๋อ ตกหลุม ได้แร่มาโอเคดี
อีก
เมล็ด
แรก แล้วเวลาเราสั่งการมันจะหายไปเลยไหมเครื่องสั่งการอ่ะ
ไม่หาย
โอเค
แต่ยกเว้นไอ้ที่ให้บทบาท หน้าที่
อ๋อ ว่าฉันสามารถปลูกมีได้เพิ่ม ทางอะไรวะ
ใช่ ซึ่งเราก็ต้องปลูกต้นไม้ด้วยไม่ใช่แค่มีเพราะว่าต้นไม้จะได้ essence และก็ essence ก็ไปสร้างเมล็ดได้เรื่อย
เฮ้ยมีเพียบเลย
ๆ
ตายพวกมึง อ่านะเนียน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 อะไรก่อนเนียนอะไรก่อนไปไหนละ เนียนอะไรก่อนอย่าอย่ามามึนอย่ามามึนแกด้วยอย่ามามึน มึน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 
ระดับ player อุปกรณ์ไม้ หมายถึงมันหนึ่ง ตัว
What the fuck อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ
มันไม่ได้โง่
ฮะ
<laughs> มันไม่ได้โง่
ฮะ แล้วดูมันเยาะเย้ยด้วย
ไอ้พวกนี้อย่างกับโมโหลากายเสียเด้ย อ้าวอ๋ออันนั้นลูกน้อง
ตีกันเองเหรอเฮ้ยนี่มีของข้า
มันออกมา ออกมาทำไม
ออกมาได้ ก่อน
เออแต่โต้คือแบบถ้ามันไม่ตายก็ไม่ต้องห่วงเพราะมัน regen เลือดตัวเองได้หรือถ้าให้อาหารมันมันก็ regen เร็วขึ้น
อันดับแรกขอเอามันเข้าบ้านกันเลยกัน
โอเคตามละ
ก็ได้เวลาปลูกเพิ่ม ปลูกมีเพิ่ม แปะแปะแปะ
โต้ไม่ไปตรงที่น่าเอ่อน่าสร้างถิ่นฐานนะ
ต่อมาเลย
จะอยู่ที่หมู่บ้านมันก็ ไอ้นี่ไปนิดนึง
ยังไม่ถึงเวลา
ไม่ถึงเวลา
ยังไม่พร้อมเพียงมากพอ อ้าว
อ้าว เดี๋ยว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  ไม่ดีนะ ไม่ดีกับความปลอดภัยนะโต้ไม่ดีกับความปลอดภัย
อืมอืม
<laughs> มันไม่ได้โง่
มันมองไม่เห็นโอเค
ไป มันหนี โอ้โหโอ้โห
skill up เพิ่มขึ้นแล้วสินะเป็นจากเมื่อกี้
มันเหมือนรู้ว่าเราจะขี้อ่ะไม่ต้องเลยนะ
นี่ไงนี่ไงอะดิเฮ้ย
ได้แร่มาเพิ่มแจ๋ว เออมีข้อมูลอย่างหนึ่ง เออ
ว่าไง
ต้นไม้มันโตช้า
ไม่เป็นไร
เอ้า เออไม่เป็นไร
เปิดฟ้าก็ตะวันหน้ากันแล้ว หยุด
ไม่ โดนเผาแน่เอง
ไอ้เหี้ย
ลูกน้องหมายเลขสอง โดนไฟไปแล้ว
เกิดมาอายุไขสั้นซะแล้ว ว่าแต่มันโดนอะไร ทำไมไม่ถึงตายทำไมมันถึงไอ้ร่างกายมันทำอย่างนั้นวะ
มันปกติแล้วมันเป็นไอ้ม็อบยังไงดี ม็อบที่เหมือนจะบุกชาวบ้านถ้าหาว่าเก่งพออยู่แล้วอะ อืม
อืม
นั่นแหละ
ไอ้เหี้ย
มัน มันมันฉลาดไป
เออให้อันนี้มันดีกว่าไหม
<laughs> อาเชอร์นักธนู
ทักษะธนูมัน ได้ ได้อยู่นะ
ถ้าเกิดว่ามี
อ่าเอาเลย
leader มีแบบหัวหน้า ทีมมันจะเก่งขึ้นแบบจริงๆอ่ะ มีไว้ก็ไม่เสียหาย
วิธีการทำ leader
สีน้ำสีฟ้าฟ้านั่นน่ะ สีฟ้าฟ้า
เนี่ยนะ
อือฮึ ออฟ เอ่อไอ้นี่เนี่ย
ว้าว
สร้างจากไม่มันมาจากไหน
โอ้โห
เออเพชรอันหนึ่ง
อย่าเรามีแล้วนะ
อือฮึ
leader เราไม่อยากให้ leader ตายอะดิถ้ามีอะ
เราก็ต้องอัพมันนะสิ
เราจะอัพมันยังไงดีล่ะ
แป๊บนึงนะขอดูก่อน ข้อมูลข้อมูล
จะให้บ้าง
มีนั่นคือ officer สามารถเสกลูกน้องเองได้ถ้าเราให้เมล็ดกับเอ่อไอ้นี่ เมล็ดกับ bone meal มันสามารถเสกลูกน้องเองเองได้ แล้วก็ความแข็งแกร่งมันอ่ะจะขึ้นอยู่กับประสบการณ์การต่อสู้มันเท่านั้นเลย
อยู่ที่นี่ไม่น่าดีเท่าไหร่เราต้องย้ายแล้ว ถ้างั้นที่ที่เราจะเลือกไว้
ใช่
มันคือที่นี่
ไม้แล้วก็ถังน้ำอะไรไปพร้อมนอนด้วยเพราะว่าการเดินทางก็ต้องใช้เวลา เอาเตียงไปด้วย
ใช้เวลาไปฉี่นะมา
โอเค
ไปกันพวก เราไปหา waystone แถวนู้นก็ได้ โอ้ชักช้าว่ะ
ความ ความเร็วเท่าเราเดินไง ความเร็วเท่าผู้เล่นเดินเพราะฉะนั้นก็ อืม
ทำใจ แล้วเราควรสร้างบ้านแบบไหนดีล่ะ
สร้างบ้านแบบไหนก็ ไม่ต้องอะไรมากก็ฐานง่ายๆเลยก็ได้หรือว่ายังไง หรือว่าจะเป็นยังไงดีบ้านที่มีความปลอดภัย
ฐาน
อืมฐาน ฐานมากกว่า สามารถสร้างได้แล้ว
นี่คือตำแหน่งของเรา โอเค ในไม้มี่เนี่ยแหละ ก็ไม่ได้ใช้ทำอะไรอยู่แล้วนี่ ใช้ก็ใช้น้อย มี่ ไหนว่ามี่เดี๋ยว เดี๋ยวว่าตามไม่ทัน อืม ไอมี่ตามไม่ทัน จะสร้างฐานเสร็จแล้วไปรับแล้วกัน ก็จะอุ้มมานะเมื่อกี้ มาเลย มา ต้องรีบสร้างคำสั่ง standby ให้มัน stand ไว้ตรงนั้น
คำสั่ง standby
ปกติไม่ตายเพราะอะไรหรอกกระโดดอะไรก็ลืม
อืม
อยู่นี่ วางเตียงไว้ฝั่งนี้ สองอัน ระวางโต๊ะคราฟอีกอันหนึ่ง ครับ ครับ โอเค ต่อไป ไม่มี
กล่อง
แล้วลีด leader คือเจ้าสิ่งนี้ โอเคเพชรเก็บไว้ที่บ้านเดี๋ยวเราต้องกลับไปเอา
นำมาเพราะฉะนั้นเอาเป็นไอ้ที่ใช้หอกกับโล่น่าจะดีกว่า น่าจะเป็นรูปดาบ
อ่ะ
I am the storm ติดปลูกเพียบเลย ไม่รู้ทำไมถึงได้เยอะขนาดนี้ เปรียบเทียบปกติแล้วนะ
อ๋อมันคงไม่ตามมานะ
อืม
แล้วไอ้ไอ้ที่มัน drop จากไอ้นั่นแล้วสร้างกองทัพที่ว่านี่คือมันสร้างฐานเองหรือว่ามันยังไงอ่ะ
ไอ้ผีนั่นนะนะ
อืม
ใช่ใช่มันสร้างฐานเอง เราก็ต้องช่วยมันนิดนิดหน่อยแล้วก็ให้มันสร้างเองเลย
สร้างเลยไม่
แบบไม่ต้องยุ่งอะ
อ๋ออ่ะงั้นแสดงว่า มัน มันจะไม่ได้ให้เราเลือกกำหนดที่ที่เราจะสร้างใช่ไหมมันก็จะสร้างตรงนั้นเลย
ใช่ มันจะว่ามันจะสร้างเลย
ห่วย
อืม
แล้วมันก็จะไปฐานของมันเลย บิว โอเค ก็คิดอยู่ว่าจะไม่ทำอะไรแล้วแต่ว่า ในเมื่อหมู่บ้านนี่มันไม่เป็นธรรมต่อเราก็ปล้นแม่งเลยแล้วกัน
อืม
ครับใช่ โอเค ได้ละ โอเค นี่ต้อนรับ leader คนใหม่ข้าขอแต่งตั้งให้เจ้าเป็น leader
Yes, Commander.
คอมมานเดอร์
Commander.